พี่
อ่าครับพี่ชูวิทย์ครับก็สวัสดีพี่ชูวิทย์นะครับไม่ได้ ไม่ได้เอ่อมาเรียนเชิญมาเข้ารายการเราช่วงหนึ่งแล้วนะครับแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่า Northeast Rubber เนี่ย ทำรายได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย นะครับ ความสำเร็จตรงนี้ต้องบอกว่าฝีมือผู้บริหารไม่เบาทีเดียวนะฮะ
ครับพี่ <laughs>
ทีนี้ทีนี้คำถามหลักในวันนี้เนี่ย ก็มาจากตรงที่ว่า ราคายางในตลาดโลกเนี่ยพี่ชู มันพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรง
ครับ
มากๆแล้วทำท่าจะไปทุบสถิติ ในรอบ สิบสี่ ปีด้วย คำถา
ใช่ใช่ครับ
มแรกคือว่าอะไรทำให้ราคายาง ถึงต้องขึ้นขนาดนั้นครับ
คือมันมีสองอย่างครับ ส่วนหนึ่งคือ
ครับ
ความแล้งที่เกิดขึ้นมาภาวะเอลนีโญที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วกลางปีสองสามนะครับ มันทำ
ครับ
ให้ต้นยางเนี่ยมันให้ผลผลิตช้าในปีสองสี่หรือผลผลิตยางออกช้ามาก นะครับ ความสมบูรณ์ของยางไม่ค่อยมีนะครับทำให้
ครับ
supply ยางมันหายไปค่อนข้างเยอะ
อ่า
นี้น่าจะหายจากปกติไปประมาณทั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
หมายถึงว่า supply ยางหายไปน้ำยางน้ำยาง
นะครับ แล้วก็ส่วนที่
น้ำยางใช่ไหมที่หายไปหรือว่าไง
ใช่ครับน้ำยางน้ำยางออกน้อยกว่ากว่ากว่าปกติ
อ่า
นะครับ มันทำให้เกิดราคาที่ที่ค่อนข้างแข่งขันกันกันสูงมาก
อืม ครับ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่า supply ยางมันมันน้อยลงไปเนี่ย มันจะส่งผลกับตัวตัวยอดขายด้วยหรือเปล่า
ครับ ยอดขายอ่ะปีนี้ทุกคนลดลงแน่นอน
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันมันจะชดเชยด้วยราคา ที่แพงขึ้น
หมายถึงปริมาณปริมา
นะครับ
ณการขายมันน้อยลงใช่ไหม
ปริมาณขายลดลง น้อยลงแน่นอนครับ
เออ
ปีนี้
แต่ว่าราคาที่มันขึ้นมามันเฉย
แต่ว่าแต่ว่าราคาราคาขาย อ่าราคาขายต่อหน่วยเนี่ยมันขึ้นมามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะนั่นหมายความว่า มันก็จะทำให้ จะทำให้รายได้เนี่ยเอาเข้าจริงก็ไม่ได้ลดลดลงเนี่ยถ้าอย่างนี้
คือถ้าถ้าถ้าอย่างของ NER เองเมื่อปีที่แล้วเราประกาศเป้าว่าเราจะผลิตยาง ห้าแสนตัน แล้วก็ขายยาง ห้าแสนตัน
ครับ
เอ่อเป็นราคาเงินบาทที่
ครับ
สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่ปีนี้ในช่วงกลางปีเรารู้แล้วว่ายางปีนี้ยังไงก็ผลิตถึง
ครับ
ห้าแสน ตันไม่ได้ เพราะว่า supply มันหายไปเยอะ
ครับ
นะครับเราก็เลยประกาศเป้าใหม่ที่ที่ผลิตอยู่ที่
อืม
สองแสน เอ้ยผลิตผลิตที่ สี่แสนสี่หมื่น ตัน แล้วก็ขายขายที่
ครับ
สี่แสนสี่หมื่น ตัน แต่ว่าในราคาฝั่งที่เป็นเงินบาทเนี่ย
ครับ
ยอดขายเป็นเงินบาทเราเราปรับเป้าใหม่เป็น
ฮะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท
ก็สูงขึ้นมาอีกสามหมื่นล้านเลยสามพันล้านเลย
ใช่ครับ เราจะปรับเป้าราคา
ใช่ไหม
อ่า ยอดขายเราสูงมาอีกประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าอานิสงส์ที่ได้คือราคามันสูงขึ้นแม้ว่าปริมาณขายลดลงแต่ราคาสูงขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามันจะเกิดภาวะแบบนี้ไปนานแค่ไหนเออมันแลกกันมันจะเกิดภาวะอย่างนี้ไปนานแค่ไหน
มันมันแลกกันมาตรงนี้ อ่าโดยประสบการณ์ของผมเนี่ย โดยประสบการณ์ของผม ถ้า ถ้าภาวะเอลนีโญเข้ามาแบบนี้ แล้วมาเจอแรงๆแบบปี สองศูนย์สองสาม แบบปีที่แล้วเนี่ย มันจะมีภาวะแบบนี้ไปต่อเนื่องไปสักปีสองปี
ครับ
ในแง่ที่ supply จะน้อยลงนะครับมันจะยังไม่
อืม อ่า
ไม่ ไม่ดีขึ้นมาทันทีทันใด
อืม
นะครับถามว่ามันเป็น
ก็แสดงว่า
มันเป็น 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 มันเป็นจุด จุด จุดที่ดีของเรานะครับ เพราะว่าถ้า supply ขาดแคลนเนี่ย
อืม
อย่างหนึ่งคือเราเองจะมีความสามารถในการทำกำไรได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แล้วถ้าเกิด supply ขาดแคลนเนี่ยเวลาเราซื้อวัตถุดิบเข้ามาเนี่ยเราต้องใช้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่า
อ่า อัน อันนี้แน่นอนครับ <laughs> ก็เป็น
ครับ
เป็น เป็นปัญหาเดียวก็คือหาเงินมาซื้อเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ว่าก็ ก็อยู่ในวิสัยที่เราทำได้
ครับ แล้วเราจะบริหารส่วนต่างระหว่าง margin ตรงนี้ยังไง
คือในภาวะที่ ที่ราคาขายเป็นทิศทางขาขึ้นแบบนี้ หรือว่าทั้งซื้อทั้งขายเป็นทิศทางขาขึ้นแบบนี้ ลูกค้า ลูกค้าปลายทางที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศ ก็จะค่อนข้างตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น
ครับ
จากการที่เราเสนอราคาไปเนี่ย ลูกค้าก็จะตัดสินใจเลยว่าเอาไม่เอา เพราะว่าถ้าเขารอพรุ่งนี้โอกาสที่จะต้องมานั่งซื้อของแพงเพิ่มขึ้นก็มี
อืม อืมนั่นหมายความว่าลูกค้ารีบต้องรีบเคาะใช่ไหมลูกค้าต้องรีบเคาะใช่ไหมฮะ
นะครับมันก็จะเป็น ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ รอจะนั่งรอซื้อของถูกพรุ่งนี้ไม่ได้
ถ้าเคาะถ้าเคาะช้านะครับ
จะนั่งรอซื้อของถูกพรุ่งนี้ไม่ได้
อย่างตอนนี้เนี่ย อย่างตอนนี้เนี่ยเรามีคำสั่งซื้อไปแล้วถึงเมื่อไหร่
เอ่อ ตอนนี้ไตรมาสสี่เกือบจะครบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราขายบางเดือนก็ยังขายไปถึงไตรมาสหนึ่งแล้ว
ก็เท่ากับว่าปีนี้ทั้งปีเต็มปีแล้วคำสั่งซื้อเต็มปีแล้ว
อ่า ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เรายังมี เรายังมีออเดอร์ในเดือนสิบ
ครับ
เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองอยู่นะครับ แต่ว่า แต่ว่าบางเดือน แต่ว่าถ้าเทียบว่าเดือนหนึ่ง เรา เรามีขาย ขายส่งมอบเดือนหนึ่ง เดือนสองไว้แล้วก็มี
อ๋อเดือนโอเคช่วงช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนสองยังมียังสามารถสั่งได้อยู่
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าราคาวิ่งขึ้นแรงๆจริงๆ
อ่าถ้าอย่างนี้
เรา เรายังมีโอกาสทำกำไรที่จะเป็น volume เล็กๆ สัก สองสาม หมื่นตันที่เรา
ครับ
ที่เรายังถือเอาไว้อยู่เพื่อรอ รอราคาขึ้นอีกรอบนึง
ถ้าถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่า เราสามารถจะการันตีได้เลยเบื้องต้นเลยว่าณรายได้ที่เราประเมินในมือณเวลานี้ในปีนี้เนี่ย เราจะต้องเห็นตัวเลขแล้วเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็น่าจะไม่หลุดเป้าที่เราที่เราประกาศไว้
อ่าคือไม่ต่ำกว่าสองหมื่นห้า
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็ตั้งเป้าสองหมื่นแปด
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะไม่หลุดเป้าโอ้โหอันนี้แม่
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ไม่น่าจะหลุดเป้านะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าราคายางขึ้นต่อเรื่อยๆอีกเนี่ยมันจะเกินเป้าไหม
<laughs> ก็มีความเป็นไปได้พี่
นะฮะทีนี้ ตรงนี้เนี่ยพี่ชูว่า แล้วค่าเงินบาทที่มันผันผวนแรงมากในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลยังไงกับเรา
อันนี้ส่งผลไม่ดีเท่าไหร่
ครับค่าเงินบาทมันกลับมาแข็งเร็วมากนะครับ
เพราะว่าเพราะว่า มันกลับมาแข็งเร็วมากใช่ครับภายในสองอาทิตย์มันหายไปประมาณประมาณเอ่อเกือบเกือบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าห้าเปอร์เซ็นต์กว่า
อ่าฮะ
ค่อนค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ถามว่า
อ่า
NER มีการปรับตัวมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีนี้ละ จากสภาวะที่เรา มองดูว่า เศรษฐกิจอเมริกาน่าจะเริ่มฟื้นการลดดอกเบี้ยของอเมริกาน่าจะมีขึ้นแน่ๆในปีนี้
ครับ
นะครับเราก็เลยมีการปรับกลยุทธ์การขายของเรามาเป็นขายในประเทศมากขึ้นแล้วเพื่อเพื่อให้เรามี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 
ครับ อืม
ความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น
อืม
นะครับเนื่องจาก NER ก็ไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นแล้วการปรับตัวของเราเราทำได้ง่าย
ครับ
นะครับก็ก็ถือว่าเป็นความคล่องตัวของเราที่เรามีอยู่
อ่าอ่า ทีนี้ในในปีนี้โอเคแหละภาพมันเท่าที่ดูอย่างเงี้ยในปีนี้ภาพเราออกมาเนี่ยไม่หลุดเป้าแน่นะสองหมื่นกว่าล้านนะสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปด
ใช่ครับ
ในปีหน้าเนี่ยในปีหน้าเนี่ยตอนนี้เรามี
ใช่ครับ
อ่าเรามี supply ในคลังเรามากน้อยแค่ไหนและเราเตรียมที่จะสั่งซื้ออะไรมากน้อยแค่ไหนเพื่อรองรับสถานการณ์ในปีหน้าครับ
ทุกอย่างมัน matching ไปเรื่อยๆพี่คือเราเราไม่สามารถไปไปไปสั่งซื้อแล้วแล้วกองเอาไว้ได้
อ๋อ
ทุกอย่างเราก็
ครับ
matching ไปเรื่อยๆอย่างที่เราพูดว่าเรามีออเดอร์เดือนหนึ่งเดือนสองปีหน้าไปแล้วนี่คือเราเราก็มีสินค้าที่รอรอส่งมอบไว้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่าช่วงเดือนสิบเอ็ดสิบสองซึ่งมันเป็นหน้า high ของปีนี้
ครับ
เพราะว่าอีสานอีสานหน้า high มันจะอยู่เดือนเดือนสิบเอ็ดสิบสอง ถ้าหน้า
ครับ
high เราสามารถซื้อสินค้าได้เยอะ มันจะทำให้ คิว หนึ่ง ปีหน้าของเราสดใสมาก
อืม
นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ได้ว่าที่เราจะซื้อได้แล้วครับซึ่งตรงนี้ตรงนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยครับว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อืม เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องไปว่าอีกทีช่วงช่วงท้ายปี นะเพราะว่าเราเราจะบริหารจัดการสต็อกตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
ถ้าเราซื้อได้เยอะ
ปี
เราก็สามารถขายได้เยอะ
อืม
สามารถทำกำไรได้เยอะ
นะ ในในสภาวะการแบบนี้เนี่ยพี่ชูตั้งตั้งประเมินไว้ว่าในปีหน้าเนี่ย การขยายตัวของรายได้หรือโอกาสที่จะทำรายได้ในปีหน้าเนี่ย เรามีโอกาสจะทำรายได้ทะลุสามหมื่นล้านไหม
ถ้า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 โดยประสบการณ์ผมผมผมมองว่าสามหมื่นล้านปีหน้าทำได้ นะครับ เพราะว่าสวนยางเนี่ยมันเริ่มมีการฟื้นตัวจากภาวะแล้งมาแล้ว
ทำได้ ครับ
และช่วงนี้ฝนทั้งประเทศไทยตกดี ตกดีนี่มันหมายถึงว่ายางที่มันเจอสภาวะแล้งมานานๆ
อืม
มันก็จะได้น้ำฝนเข้ามาช่วย แล้วราคายางมันดีขึ้นแบบนี้
ครับ
เกษตรกรชาวสวนยางก็มีเงินมาซื้อปุ๋ยใส่ต้นยางได้มากขึ้น
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราถ้าเกิดว่ามันออกมาตามนั้นจริงๆ นะครับ มันก็จะทำให้ผลผลิตยางออกมามากขึ้น แต่ในสภาวะตรงนี้
ครับ
supply ยางในโลกมันยังไม่เพิ่มขึ้นมาแน่ๆ
อ่า
ถ้าเศรษฐกิจอเมริกาดีขึ้น
ครับ
นะครับ ยุโรปดีขึ้น การบริโภครถยนต์ การบริโภคยางมันก็มากขึ้น
ครับ
demand มันก็จะเข้ามาแทน
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะโอกาสที่ราคาลงมันจะไม่มี
ครับ เพราะตอนนี้เท่ากับว่า เกษตรกรไทยตอนนี้ก็ถือว่าถือว่า อยู่ช่วงขาขึ้นแหละคือต้องเร่งผลิตผลผลิตเลยเพราะว่าราคามันมาแล้ว ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นช่วงที่ดีเลย
ใช่ครับ
แล้ว ตรงนี้เนี่ยในเชิงของนโยบายภาครัฐเนี่ยเขาสนับสนุนอะไรบ้างพี่ชูฮะ
จริงๆ ภาครัฐตอนนี้สนับสนุนค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ active ดีมาก นะครับ อย่างเช่นเรื่องของยาง
อ่า
อี ยู ดี อาร์ เนี่ย ภาครัฐเป็นเป็นผู้นำในการพาพาทุกคนทั้งเกษตรกรทั้งโรงงานผู้ส่งออกในการในการทำยาง
ครับ
อี ยู ดี อาร์ แล้วออกไปการันตีกับทาง
อืม
อี ยู ไว้เยอะมาก นะครับทำให้ยาง
ครับ
อี ยู ดี อาร์ จากประเทศไทยอ่ะ ไป
ครับ สัญญาณพี่ชูหายไปนะฮะ ครับฮัลโหลครับ
ผม
โอเคได้ยินครับครับ
ครับ
เออ ก็คือภาครัฐเนี่ยให้การสนับสนุนเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องเรื่องยาง อี ยู ดี อาร์ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดในเรื่องของการที่ทำให้ราคายางปีนี้วิ่งขึ้นมาแรง
ครับ
ครับเป็นตัวหนึ่งที่ที่ภาครัฐของประเทศไทยทำไว้ได้ดี
อืม
ค่อนข้างจะดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำไปนะณวันนี้สำหรับรัฐรัฐต่อรัฐนะครับ
เออ
ในเรื่องของยาง
ครับ
ครับ
อ่า ในในในสภาวะตอนนี้ที่ราคายางขาขึ้น นะฮะแล้วเราก็มั่นใจว่าเราก็มีโอกาสที่จะจะจะสต็อกยางไว้ได้ระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ กำลังการผลิตของเราตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะ maintain ไว้ระดับไหนหรือจะเพิ่มขึ้นยังไงฮะ
การเพิ่มขึ้นนั่นอยู่ในแผนเดิมอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าอย่างที่ที่เรียนทุกท่านไปว่าปีที่แล้วเรายังไม่กล้าสร้างเพราะเรามองว่าปีนี้
ครับ
supply น้อย นะครับอย่างปีนี้แต่ว่าเรามีการเตรียมการมาทุกๆอย่างแล้วนะครับปัจจุบันเรามียอดยอดกำลังการผลิตในโรงงานเราอยู่ที่
ครับ ครับ
ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตันต่อปี นะครับซึ่งตรงนี้ปัจจุบันเราใช้กำลังการผลิตประมาณสัก
ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าเรามีการสร้างโรงงานใหม่มามันก็จะเป็นยอดประมาณ แปดแสน ตันต่อปี นะครับซึ่งมันก็จะ
ครับ
เป็นโรงงานที่ค่อนข้างใหญ่ละ ซึ่งมันจะต้อง
ครับ
ต้องการ supply ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีความมั่นใจในระดับที่มั่นใจมากว่าเราจะไม่สร้างโรงงานมาจอด
อืม อืม ครับ
นะครับก็ก็อาจจะต้องขอขอดูขอดูเวลานิดนึงพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ครับ ครับนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเราดำเนินธุรกิจด้วยความระมัดระวัง แม้ว่าจะเป็นช่วงขาขึ้น
ใช่ครับ
เราก็ไม่ทุ่มไปจนจนเกิดความประมาทใช่ไหมฮะ
มันทุ่มลงไปโรงงานโรงหนึ่งหมดเงินประมาณสักสองพันล้านเนี่ยถ้าเกิดว่าสร้างมาจอดเนี่ยมันก็ก็เหนื่อยอ่ะพี่
ครับ อืม นะฮะ
นะครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่านี่โดยสภาวะที่เราบริหารสต็อกบริหารการขายมาลูกค้าแบบนี้นี่เราก็เราก็รายได้กัน new high เข้าไปแล้วนะใช่ไหมพี่ยูนะก็ถือว่า
ผมว่ารายได้ปีนี้ยังไงก็
เป็น
new high
ก็ new high
แต่ว่ากำไรจะ new high ตามไหมอันนั้นต้องไปว่ากันตามสถานการณ์ณวันนั้นๆก็อย่าลืมว่ามันมีมันมีเรื่องหลายๆเรื่องหลายๆปัจจัยที่มันกระทบเข้ามาไม่ใช่
ฮะ
เรื่องของราคาซื้อขายก็มีส่วนหนึ่ง เรื่องของ
ครับ
ค่าเงินบาทก็มีส่วนหนึ่ง นะครับบางปีเราเคยขาดทุนค่าเงินบาททีละร้อยสองร้อยล้านก็เคยใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลขพวกนี้มันมีมันมีมันมีผลกระทบทั้งหมดนะครับเราก็เลยไม่กล้าที่จะการันตีเรื่องกำไรทั้งว่ามันจะต้องนิวไฮตามไปด้วย
อ่า ครับ ครับครับก็ดำเนินธุรกิจด้วยความไม่ประมาทไว้ก่อนแล้วก็ เอ่อทำ เท่าที่เราประเมินได้ว่ามันควรจะไปได้แค่ไหนนะก็ถือว่าเป็นเป็น conservative อย่างหนึ่งเลย ครับ
ใช่ครับ
ครับก็เอาละครับพี่ชูก็เห็นภาพชัดเจนครับว่าปีนี้ยังไงก็แล้วแต่ แม้ supply จะลดลงแต่ราคาขายสูงขึ้นมาก แล้วเราก็มั่นใจว่าเรา มีโอกาสทำรายได้ new high ในปีนี้และ new high ใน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 ปีหน้าด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องไตรมาสหนึ่งจะสดใสหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงท้ายปีเรามาคุยอีกทีหนึ่ง ว่าจะกว้างขึ้นของได้ที่ไหน
<laughs> ได้ ใช่ครับ
นะครับ ครับผมวันนี้ขอบพระคุณพี่ชูมากครับ
คือสถานการณ์ปีนี้ครับครับต้องต้องขอเรียนทุกคนทุกท่านนะครับว่าสถานการณ์ปีนี้เนี่ยมันคาดการณ์อะไร
ครับผม ครับ
ล่วงหน้ายาก
อ่า
นะครับมันต้องว่ากันไตรมาสต่อไตรมาสไปนะครับเนี่ยต้องขอโทษที่ว่าบางครั้งข้อมูลเหมือนกระท่อนกระแท่นนะ
ครับ ไตรมาสต่อไป อ่าครับ ครับผมก็ถือว่าดีมากแล้วครับผมขอบคุณพี่ชูมากครับ
ครับพี่ ได้ครับพี่ ครับครับขอบคุณพี่มากครับพี่ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ